โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับ ทีละอันนะครับ ว่าจะได้ผลไหมครับ โอ้ แบบนี้นะครับพี่น้อง ได้ผลนะครับ โอ้โห ไม่เหลือนะพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้นะครับ กับผมกับคุณลุงนะครับ เราจะไปทำกับดักหนูด้วยไม้ไผ่นะครับ วิธีการทำแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวคุณลุงจะทำให้ดูนะครับ พี่น้องครับ โอเค ลุย เราไปดูกันนะครับ ไม้ไผ่ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องครับ วิธีการนี้คุณลุงบอกว่าง่ายๆเลยครับ อันนี้ขั้นตอนแรกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเจาะรูนะครับ เจาะรูให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ให้มันตรงข้ามกันนะครับ สองด้านนะครับ แบบนี้เลยครับ วิธีการนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เจาะรูข้างนิดนึงนะครับ อันนี้แบบง่ายๆนะครับ คุณลุงบอกนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีนะครับ พี่น้องครับ เสร็จนะครับ แบบนี้จำง่ายๆนะพี่น้องครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผ่านะครับ อันนี้ชิ้นส่วนต่อไปนะครับ พี่น้อง แบบนี้ก็ง่ายๆนะครับ อันนี้ประมาณเท่ากับนิ้วก้อยนะครับ หรือว่าเล็กกว่าก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เราชอบแบบแรงหรือไม่ค่อยแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันสั้นนะครับ อันนี้เหลาแบนๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นตะขอนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลา 1 นาทีนะครับ 1 นาทีได้นะครับ เพราะว่าต้องเหลานิดนึง ที่ไม้ไผ่เมื่อกี้ใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีนะพี่น้องครับ ประมาณนั้นนะครับ เจาะรูนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเตรียมเชือกนะครับ เชือกฟางนะครับ อันนี้นะครับพี่น้องครับ อันนี้คือเส้นเล็กกว่านิ้วก้อยนะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับว่าจะใช้แรงดันมากหรือน้อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ชิ้นส่วนต่อไปก็คืออันนี้จะเป็นตะขอนะครับ เล็กๆอย่างนี้นะครับ แบนๆหน่อยนะครับ นี่ครับตะขอตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแนวมัดนะครับ มัดไว้นะครับ แบบนี้นะครับ อันที่สามนะครับ ก็คือไม้ไผ่ ลามนี้เป็นกระบอกนี้นะครับ แล้วก็เจาะรูประมาณนี้นะครับ รูนี่มันตรงข้ามกันนะพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็รูเล็กมีทั้งหมด3รูนะครับ แค่นี้นะครับ นี่นะครับ โอเค เราไปดูวิธีการต่อไปนะครับ ก็ใช้เชือกฟางมัดตรงที่เมื่อกี้นะครับ วิธีการต่อไปก็มัดเข้ากับอีกอันหนึ่งนะครับ มัดหัวอย่างนี้นะครับ ให้มันติดกันนะครับ นะครับให้ดูแบบชัดเจนเลยนะครับ มัดให้มันแบบคิดว่าให้มันอยู่นะครับ โอเค ทีนี้เราก็อาจจะใช้ไม้นะครับ วิธีการต่อไปนะครับ เราจะใช้ไม้นะครับ ใช้ไม้เป็น แรงกระแทกนะครับ โอเค เราไปดูกันนะครับ ลุงบอกว่ามันหนานะครับ เปลือกมันหนานะครับ โอเคนะพี่น้องครับ มัดก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้ดูแบบชัดๆนะครับ ง่ายๆเลยครับ อันนี้ประมาณ50เซนได้ครับ ลำไม้ไผ่นี่นะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นไม้นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ดูนะครับ ว่าวิธีการยังไงนะครับ ง่ายๆเลยพี่น้อง วิธีการตัดไม้นะครับ นี่ตัดให้มันตรงๆนะพี่น้อง แบบนี้นะครับ เข้าแบบ ขนาดนี้พอดีเลยพี่น้อง น้ำหนัก นี่ครับ โอเค จะลงมาอย่างนี้นะครับ น้ำหนักนะครับ การต่อไปก็คือเจาะรูไม้นะครับ พี่น้องครับ ทำให้มันเป็นตะขอเฉยๆครับพี่น้อง ไม่ได้เจาะรูให้มันทะลุนะครับ แบบนี้เลยพี่น้องครับ เจาะรูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ไผ่ตรงนี้แทงเข้าไปตรงนี้นะครับ พี่น้อง คิดว่ามันอยู่ก็พอนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค รูก็ประมาณนี้นะครับ เป็นตะขออย่างนี้เลย อันนี้เขาจะแทงรูนี่เข้าไป ไม้นะครับ ไม้ไผ่นะครับ โอเค เราไปดูวิธีการต่อไปนะครับ พี่น้องครับ ขั้นตอนแรกก็คือต่อเข้าไปตรงนี้นะครับ จุดแรกนะครับ จุดที่สองก็คือสอดเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นตะขอไม้ไผ่ นี่เป็นเชือกฟางนะครับ มัดนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบดูนะครับ คุณลุงพาทำสามอันนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าจะยังไงนะครับ ว่าจะได้ผลไหมครับ โอเค ทดสอบดูนะครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับ ทีละอันนะครับ ว่าจะได้ผลไหมครับ โอ้ แบบนี้นะครับ พี่น้อง ได้ผลนะครับ โอ้โห ไม่เหลือนะพี่น้อง โอ้โห เยี่ยมครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดักหนูให้ดูนะครับ เอาไปดูกันนะครับพี่น้องครับ รอลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ โอเค ลุย นี่ก็เตรียมพร้อมนะครับพี่น้อง เราจะไปดักหนูกันนะครับ โอเค เราไปดูด้วยกันนะครับ อันนี้ใกล้กับไร่ข้าวโพดเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ใกล้หมู่บ้านนะครับ หาแบบไม่ง่ายเลยพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นรูหนูนะครับ นี่ครับ แต่เราจะดักตรงรอยหนูนะครับ นี่นะครับ ใกล้ๆกันเลยนะครับ วิธีการทำ อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับ จอดเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อล่อนะครับ หยอดเข้าไป โอเค แบบนี้นะครับ โอเคแบบนี้นะครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วหนึ่งอันนะครับ เหลือสองอันนะครับ โอเคลุย หาดูแถวนี้นะพี่น้องครับ ดูรอยหนูนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ วิธีการนะครับ
ไม่ใช่ เรียกว่าชอบอ่ะไม่ใช่
อ๋อ ใส่ข้าวโพดเข้าไปนะครับ เยี่ยม แบบเหมือนเดิมนะพี่น้องครับ วิธีการก็แบบนี้นะครับ นี่อันสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ น่าจะดักแถวๆนี้นะพี่น้องครับ รอยหนูนะครับ นี่ก็ทำเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ก็ใส่ข้าวโพดเข้าไปนะครับ แบบนี้แหละครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูประมาณ 2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะครับ เรารอลุ้นด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ โอเค ขณะนี้เวลา 5 โมง 42 นาทีครับ เดี๋ยวเวลาผ่านไป 2-3 ชั่วโมงเรามาดูอีกทีนะครับ โอเค กลับบ้านนะครับ โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ เราจะไปดูกับดักหนูนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ รอลุ้นด้วยกันนะครับ มืดตื้อเลยพี่น้อง โอเค ลุย เดินทางนะครับ โอเคนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันนะครับ จะได้หรือไม่ได้นะครับ รอลุ้นด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ โอ้โห เหมือนจะได้นะพี่น้อง โอ้ ได้นะครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่นะครับ ได้ผล ได้ผลพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปดูอันที่สองนะครับ พี่น้อง อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้โห พี่น้อง เหมือนจะได้นะ เดี๋ยว ลุ้น โอ้โห พี่น้อง ไม่เหลือนะครับ เรียบร้อยตัวนี้ โอ้โห พี่น้อง ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะครับ อันสุดท้ายนะครับ อันที่สามนะครับ รอลุ้นด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ ตรงนี้ครับพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง ได้อีกแล้วนะครับ ได้อีกแล้ว สุดยอดเลยนะครับ อันนี้อันที่สามนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดกลางนะครับ โห ไม่ธรรมดานะพี่น้อง ได้ผลนะครับ โอ้โห เละเลย เยี่ยมเลยพี่น้อง สุดยอด โอ้ ไม่เหลือนะพี่น้อง นี่นะครับ ได้สามตัวครับพี่น้อง โอ้ นี่นะครับ ได้สามตัวนะครับ สามอันนะครับ ได้ผล 100% นะครับ โอเคนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ยังไงก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับ